แล้วคุณต้องการเงินเท่าไหร่
ฉันก็อยากจะได้เงินมากพอจ่ายค่าเทอมแล้วก็ค่าใช้จ่ายของลูกจนกว่าจะเรียนจบนะคะ
อย่าขายแหวนวงนี้เด็ดขาดอย่าให้พ่อต้องผิดคำพูดนะลูก
มีคนประกาศตามหาแม่ของเธอไง
ผมประกาศตามหาเจ้าของแหวนแล้วนะ
ประกาศตามหาแม่ของฉันเหรอ
แปลกนะ
หรือว่าเป็นมิจฉาชีพ
นี่คุณไปเอาแหวนนี้มาจากไหน
นี่เป็นแหวนแต่งงานของดิฉันเองล่ะค่ะ เมื่อก่อนสามีฉันเขาเคยมีเงิน แต่พอธุรกิจของเขาล้มเหลว เขาก็เสียใจมาก จึงตรอมใจตาย ทุกอย่างที่มี ก็เลยค่อยๆหมดไป
นั่นแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณลำบากแค่ไหนก็ไม่เคยคิดจะขายมัน แล้วทำไมตอนนี้ถึงคิดจะขายมันล่ะ
คือ ลูกฉันสอบติดหมอนะคะ ฉันก็เลยอยากจะมีทุนการศึกษาให้กับเขา
อืม ผมเข้าใจละ แล้วคุณต้องการเงินเท่าไหร่
ฉันก็อยากจะได้เงินมากพอ จ่ายค่าเทอมแล้วก็ค่าใช้จ่ายของลูกจนกว่าจะเรียนจบนะคะ
อืม แต่ผมว่าของมีคุณค่าทางจิตใจแบบเนี้ย คุณไม่ควรจะขายมันนะ เอางี้แล้วกัน งั้นเดี๋ยวผมรับจำนำแหวนนี้เอาไว้เอง คุณมีเงินเมื่อไหร่ก็ค่อยมาไถ่คืนนะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นรอเดี๋ยวนะ ในเนี้ยมีเงินอยู่ห้าแสน ถ้าลูกสาวคุณใช้อย่างประหยัดประหยัดเนี่ยผมว่าก็น่าจะเรียนจบแหละ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวคุณช่วยทำเอกสารเรื่องการจำนำเอาไว้เลยนะ นี่ครับ เขียนให้ละเอียดเลยนะ วันที่รับจำนำวันที่เท่าไหร่เดือนปีอะไร แล้วก็ระบุไปเลยว่าผมสัญญาจะเก็บแหวนวงนี้เอาไว้ให้
ค่ะ
เอาละ คุณเก็บหลักฐานนี้เอาไว้ให้ดีนะ พอลูกคุณเรียนจบ คอยเขาทำงาน แล้วค่อยหาเงินมาไถ่คืน
ขอบคุณนะคะ
หนูเรียนหมอจบแล้วนะคะแม่ ตอนนี้ก็เหลือแค่ทำงานใช้ทุน แต่แม่ไม่ต้องกลัวนะคะ ถึงจะเรียกว่าใช้ทุน แต่ก็เขาก็ให้เงินเดือนหนูด้วย ต่อไปนี้ แม่ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมให้หนูแล้วนะคะ
ดีลูก ดี ฟ้า แม่ขอโทษนะลูก แม่ได้ทำร้ายลูกไปแล้ว
ทำร้ายหนูเหรอ
ฟ้าช่วยไปหยิบซองเอกสารสีน้ำตาลที่อยู่ในลิ้นชักให้แม่หน่อยได้ไหม เงินที่แม่ส่งฟ้าเรียน มันคือเงินที่แม่ เอาแหวนแต่งงานของแม่ไปจำนำ
แม่ไม่ได้ทำร้ายหนูหรอกค่ะ หนูนี่แหละค่ะ ที่เป็นคนทำร้ายแม่
ไม่เลยลูก มันเป็นหน้าที่ของแม่ ที่ต้องส่งลูกให้ถึงฝั่ง ฟ้า ถ้าลูกทำงานหาเงินมาใช้หนี้ไม่ไหว ลูกก็ไม่ต้องถ่ายมันคืนหรอกนะ ปล่อยให้มันหลุดไปนั่นแหละ สมบัติมันก็แค่ของนอกกาย อย่าไปยึดติดกับมันนะลูกนะ
แหวนแต่งงานที่พ่อให้กับแม่ ฟ้าจะเก็บเงินแล้วเป็นคนเอาออกมาเองค่ะ
ดีใจด้วยนะ ใช้ทุนคืนเสร็จก็สอบชิงทุนไปเรียนต่อได้ทันที
เป็นเพราะว่าฉันมีเธอที่คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับฉัน
ได้ทุนของโรงพยาบาลไปเรียนต่อปริญญาโทแล้วก็ตั้งใจเรียนนะ ฉันจะรอเธอกลับมา
ฉันเสียใจจังเลยอะเดีย ที่แม่ฉันไม่อยู่เห็นฉันประสบความสำเร็จ
แม่ของเธออยู่ในใจเธอเสมอแหละนะ <laughs> ตั้งใจเรียนนะ
พ่อ พ่อต้องไม่เป็นอะไรนะ
นี่ไม่ต้องมาปลอบพ่อหรอกลูก พ่อรู้ตัวดีว่าไอ้โรคร้ายที่มันอยู่ในตัวพ่อเนี่ยมันเกินจะควบคุมแล้ว พ่อทำใจไว้แล้วว่าสักวันต้องตายเพราะไอ้โรคนี้ แต่พ่อก็ยังเป็นห่วงอยู่เรื่องหนึ่งกัน นี่นะ
แหวนเพชรเหรอพ่อ แต่เขาจำนำไว้ตั้งสิบเอ็ดปีแล้วนะ ดอกก็ไม่ส่ง แล้วนี่อายุก็ขาดแล้วด้วย พ่อขายขายไปเถอะครับ
ไม่ได้กัน ขายไม่ได้ พ่อสัญญากับเขาไว้แล้วว่าจะเก็บไว้ให้เขา เขาเป็นแค่หญิงม่ายที่น่าสงสารคนหนึ่ง แค่อยากจะหาเงินส่งลูกเรียนจบหมอ
แต่เรียนหมอหกปีก็จบนะครับ ทำงานอีกสามปี ก็น่าจะมีเงินมาไถ่ แต่นี่เขาปล่อยเวลาไปตั้งห้าปี เขาคงไม่เอาแล้วมั้งครับ พ่อครับ ตอนนี้เราลำบากนะครับ และผมก็เพิ่งตกงานมาด้วย เราจำเป็นต้องใช้เงินนะพ่อ
<coughs> นี่กัน ลูกจะขายบ้านขายที่ขายรถหลังจากที่พ่อตายเนี่ยพ่อไม่ว่าเลย แต่อย่าขายแหวนวงนี้เด็ดขาด ห้ามขาย พ่อสัญญากับเขาไว้แล้ว <coughs> อย่าให้พ่อต้องผิดคำพูดนะลูก
แล้ว ถ้าเขามาตอนที่ผมขายบ้านหลังนี้ไปแล้วล่ะพ่อ
<coughs> นี่กัน เรามีชื่อมีนามสกุลเขาอยู่ และก็ลูกสาวเขาเรียนจบหมอ ทำไมเราจะหาเขาไม่เจอล่ะ
จริงด้วย ผมเข้าใจแล้วครับ พ่อ พ่อไม่ต้องห่วงนะ ผมรับปากกับพ่อแล้ว ผมจะไม่ผิดคำพูดพ่อแน่นอน พ่อครับ ผมประกาศตามหาเจ้าของแหวนแล้วนะครับ ผมจะคืนแหวนให้เขา ตามที่ผมรับปากพ่อไว้ พ่อไม่ต้องห่วงนะครับ
ฟ้า
ฉันเรียนจบปริญญาโทแล้ว มารายงานตัวกับท่านประธานค่ะ
บ้า พูดอะไรเนี่ย ดีใจด้วยนะที่เรียนจบแล้วอ่ะ แกได้เกียรตินิยมด้วยนี่
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ ฉันไปรายงานตัวกับอาจารย์หมอก่อน
เอ้ยฟ้า เดี๋ยวยังเพิ่งไป มีคนประกาศตามหาแม่ของเธอเนี่ย
ประกาศตามหาแม่ของฉันเหรอ
อืม แปลกนะ ถ้าเขาเป็นเพื่อนเก่าของแม่เธอ ทำไมเขาถึงไม่รู้ว่าแม่เธอเสียไปแล้วล่ะ
หรือว่าจะเป็นมิจฉาชีพ
เธอลองติดต่อกลับไปสิ ถ้าเขานัดเจอนะ เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนเอง ทำไมมานัดที่ร้านแบบนี้นะ ร้อนจะตาย
เขาบอกว่าเขาอยู่ที่ร้านนี้แหละ น่าจะเป็นผู้ชายคนนั้นแน่ๆเลยอะแต่ฉันว่าเขาไม่น่าใช่เพื่อนแม่ฉันนะ
แล้วที่เขาบอกว่าเขามีของของแม่เธอที่เขาเนี่ยเขาไม่ได้บอกหรอว่าอะไร
เขาไม่บอก เขากลัวว่าฉันน่าจะเป็นมิจฉาชีพ เขาบอกว่าเขาขอพิสูจน์หลักฐานก่อน หลักฐานอะไรอะ
จะบ้าตาย แล้วเอาไงล่ะทีเนี้ย
เรามากันสองคน ฉันจะลุย คุณคะ คุณตามหาแม่ของฉันอยู่ใช่ไหมคะ ฉันเป็นลูกสาวของแม่หมูเองค่ะ
แล้วแม่ของคุณล่ะครับ
แม่ฉันเสียได้สองปีกว่าแล้วค่ะ
เสียใจด้วยนะครับ แล้วตอนนี้คุณเป็นหมอแล้วใช่ไหมครับ
ฟ้า เอาบัตรประจำตัวพนักงานโรงพยาบาลให้เขาดูสิ
นามสกุลเดียวกันจริงๆด้วย งั้นเชิญนั่งก่อนครับ เอ่อ คุณรู้เรื่องสัญญาฉบับนี้มาก่อนไหมครับ
ลายมือเดียวกันเลย
สัญญาสองฉบับนี้เป็นสำเนาเดียวกันค่ะ
จริงด้วยอ่ะ คืออย่างนี้นะครับ พ่อของผมเป็นคนรับแหวนของแม่คุณไว้ แล้วเขาก็บอกผมว่าไม่ให้ผมทวงหนี้ แล้วก็ให้รอจนกว่าแม่ของคุณจะพร้อมกลับมาไทยเอง
แล้วตอนนี้ทำไมคุณถึงมาทวงหนี้ล่ะคะ
จริงๆแล้ว พ่อผมเพิ่งเสียไปครับ ผมเลยจะประกาศขายบ้าน เลยกลัวว่า ถ้าแม่คุณมาแล้วจะไม่เจอ เลยต้องประกาศตามหาแบบนี้ ยังไงต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ
คุณไม่ต้องขอโทษฉันหรอกค่ะ จริงๆฉันต้องขอโทษคุณด้วยซ้ำ ตอนที่ฉันเริ่มทำงานใช้ทุน จริงๆฉันก็เก็บเงินได้จำนวนหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้ครบ จนฉันได้ทุนไปเรียนต่อปริญญาโทที่เมืองนอก ฉันก็เลยไม่ได้มาเอาของไถ่ออกอะค่ะ
เราต้องใช้เงินไถ่ถอนเท่าไหร่คะ
เงินต้นห้าแสน สิบเอ็ดปีมานี่พ่อผมคิดดอกเบี้ยแค่หนึ่งแสนครับ รวมทั้งหมดเป็นหกแสน
บ้าไปแล้ว สิบเอ็ดปีคิดดอกแค่แสนเดียวเนี่ยนะ
แม่ของคุณอยากให้คุณได้เรียนหมอนะครับ พ่อผมก็เลยคิดดอกไม่แพง
พ่อของคุณเป็นคนใจดีมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปธนาคารด้วยกันนะคะ ฉันจะเป็นคนคืนเงินคุณทั้งหมดเอง นี่คือแหวนแต่งงาน ที่พ่อของฉันซื้อให้กับแม่ ตอนนี้มันคือของดูต่างหน้าของพ่อกับแม่ฉัน
ครับ งั้น ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เดี๋ยวคุณ คุณต้องขายบ้าน คุณกำลังลำบากอยู่ใช่ไหม
ผม ผมตกงานนะครับ เพิ่งโดนดีดออกเพราะว่า มีคนเข้ามาแทนนะ เขาเป็นลูกหลานของหัวหน้าผมนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ มีเงินหกแสนนี่แล้ว คงจะไม่ต้องขายบ้านพ่อแล้วแหละครับ ก็แค่ อดทนใช้อย่างประหยัดประหยัดจนกว่า จะได้งานใหม่ก็พอ
แล้วคุณทำงานอะไรมาล่ะ
งานบัญชีครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณสนใจมาทำงานที่โรงพยาบาลของฉันไหม ฉันต้องการคนซื่อสัตย์ที่รักษาสัจจะแบบคุณ
จริงเหรอครับคุณคุณจะให้งานผมทำเหรอครับ
คนดีๆแบบคุณสมควรได้รับสิ่งตอบแทนดีๆค่ะ
นี่คือสิ่งที่ทำให้พ่อของคุณที่ตายไปมีความสุข เหมือนที่คุณทำให้แม่ของฉันที่ตายไปมีความสุข ที่ได้แหวนวงนี้คืนมา ขอบคุณคุณเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ความซื่อสัตย์และสัจจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก ผู้ใดที่รักษาสิ่งนี้ไว้ได้ ย่อมได้รับผลตอบแทนที่ดีงามเสมอ
ได้ทุนของโรงพยาบาลไปเรียนต่อปริญญาตรีแล้ว ปริญญาโท
เดี๋ยวเอาใหม่ อะไร
ฉันจะเป็นคนเอาเงินคืนคุณทั้งหมดเอง
คือ ลูกฉันเรียนติดหมอนะคะ ฉันก็เลยสอบเรียนติด
ฉันใช่ไหม
ใช่
ขอโทษ
เข้าทีเดียวเลยนะ
ฉันจะเป็นคนเอาเงินออกมาทั้งหมดเองค่ะ ไม่ใช่